ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมวางยากันบ้างนะครับคดีนี้มาจนถึงวันนี้ตำรวจยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตเกี่ยวข้องกับคดี สิบสาม คนด้วยกันตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งหาพยานวัตถุในการเชื่อมโยงในแต่ละคดีนะครับ
สิ่งที่ตำรวจยืนยันเรื่องของวัตถุพยานในเวลานี้นะคะก็คือจากพยานหลักฐานนะคะยังไม่สามารถขอออกหมายจับใครได้เพิ่มเติมแต่ตำรวจไปพบข้อสงสัยบางอย่างที่กำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์เช่นเส้นทางการเงินการติดต่อกับบุคคลต่างๆการไปมาหาสู่นะคะทั้งหมดนี้ทำให้ตำรวจเชื่อว่าอาจจะมีผู้ร่วมสนับสนุนอยู่หรือไม่ค่ะ หนึ่งในผู้เสียชีวิตคนล่าสุดในสำนวนคดีของตำรวจก็คือนางสาวสาวิตรีหรือหนิมบุตรศรีรักษ์ค่ะอายุ สี่สิบ ปีนะคะสามีซึ่งเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬให้ข้อมูลกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามว่าหนิมรู้จักกับแอมผ่านวงแชร์วงแชร์นี้มีแอมหนิงแล้วก็จอยจอยนี่ถือว่าเป็นพยานนะคะมาให้ข้อมูลแล้วด้วยหลังจากคลอดลูกคนที่สองได้เดือนเดียวค่ะหนิมบ่นว่าอ้วนแอมก็เลยส่งยาลดน้ำหนักชนิดแคปซูลมาให้ทางไปรษณีย์หลังจากรับประทานไปแล้วหนิมเป็นลมหมดสติ มีอาการปากเขียวนิ้วเขียวหรือแพทย์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เรียกว่านิ้วคล้ำปากคล้ำศพมีเลือดออกที่ริมฝีปากชันสูตรออกมาพบโพแทสเซียมในเลือดปริมาณสูงกว่าปกติ และหลังจากภรรยาเสียชีวิตก็ไปพบยาแคปซูลวางอยู่บริเวณหัวเตียงนะคะจากนั้นสามีให้ข้อมูลว่าแอมก็ยังโทรศัพท์มาถามหาหนิมด้วยเมื่อรู้ว่าเสียชีวิตก็เลยไม่ได้ติดต่อกันอีกค่ะ
หนิมเนี่ยเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชม บ้านของหนิมอยู่ในจังหวัดมุกดาหารครับวันนั้นสามีไปทำงานต่างจังหวัดทราบเรื่องจากลูกชายคนโตอายุห้าขวบในวันนั้นบอกว่าหนิมเป็นลมครับก็เลยให้เพื่อนบ้านไปช่วยดูเพื่อนบ้านบอกว่าหนิมหมดสติอยู่บนเตียงพยายามเขย่าตัวแต่ไม่ตอบสนองตอนนั้นไม่ติดใจนะครับเพราะคิดว่าเสียชีวิตหลังจากคลอดลูกไม่นาน
เป็นเป็นเป็นที่นอนบ่บ่มี
คิดแต่ว่าเออน้องเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นออกแม่ลูกอ่อนกินหยังผิดก็สิคิดว่าจังซั่นนะ
บ่มี อืม อืม
แต่บ้านเฮาก็มีแต่แนวนั้นแหละค่ะแต่บ้านเฮาน่ะ อืม
ทั้งทั้งแม่น้องเขานี่มั่นใจว่าเก้าเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มั่นใจแล้วว่ะ
อืม
เพราะว่ามันเห็นได้ยินมันคุยกันอยู่แล้วว่าโทร
อืม อืม
คุยคุย
โทรคุยโทรศัพท์
คุยกับผู้ต้องหานี่เนาะ
ค่ะ
โอ้คุยกับอีนางนั่นน่ะบอก
แม่น
โอ
อืม
อันอันนี้นะ
้น้องแอมน่ะ
อ่ะ คุยกันอยู่แล้วว่า
มีการโอนเงินโอนหยังอ่า
แม่นค่ะ
อีกกรณีหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะวันนี้ตำรวจไปพูดคุยกับนางลัดดาขาวอินแม่ของนางสาวมณฑาทิพย์หรือทรายที่เสียชีวิตเมื่อแปดปีก่อนนางลัดดาตั้งข้อสงสัยว่าลูกสาวอาจจะเสียชีวิตด้วยเหตุไม่ปกติหลังกลับมาจากต่างประเทศและแอมเป็นคนไปรับที่สนามบิน นางลัดดาบอกว่าหลังลูกสาวเสียชีวิตแอมเป็นคนเอาทรัพย์สินในบ้านไปประมูลขายโดยอ้างว่าเป็นความประสงค์ของสามีลูกสาวซึ่งเป็นชาวต่างชาติแต่ปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องมรดกห้าสิบล้านบาทหายไปตามที่เป็นข่าวนะคะตำรวจยังเชิญนางลัดดาไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนที่กรุงเทพแต่นางลัดดายังกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ทางตำรวจ
ถ้าเขาถามมาก็จะพูด ทุกเรื่องจะถามก็จะพูดอย่างที่เขาจะตอบอย่างที่เขาพูดนั่นแหละอย่างที่เรารู้มานะจะพูดความจริงหมดเลย
อืม
เรื่องไม่จริงเราจะไม่พูด
อืม ที่นี่มันมีประเด็นหนึ่งที่เรื่องของไอ้มรดกห้าสิบล้านเนี่ยยังมีคนพูดถึงอยู่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเพราะฉันไม่รู้ไม่ใช่ที่เนี้ยไม่จริง
อืม อืม
ค่ะไม่จริง
ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับ กับเราตรงนี้เลย
ก็ลูกก็ไม่เคยบอกเลยปีเตอร์เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาจะโอนเงินมาอย่างนั้นนี้ไม่ใช่
ตอนนี้คดีย่อยเนี่ยมีเยอะนะครับท่านผู้ชมวันนี้มีการประชุมร่วมกันของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนครับหลักๆก็คือชุดที่อยู่ในสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ดและภาคสี่รวมไปถึงตำรวจในท้องที่ที่มีผู้เสียชีวิตครับ
ไม่ได้บอก
ด้านพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์หนึ่งในหัวหน้าชุดทำคดียืนยันว่าตอนนี้ยอดของผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับแอมผู้ต้องหานั้น เท่าเดิมครับสิบสามคนแล้วก็รอดชีวิตหนึ่งคน การสอบสวนสามีของแอมซึ่งเป็นตำรวจ ระดับรองผู้กำกับการยังไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องทางคดีนะครับและแนวทางการสืบสวนยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงไปยังบุคคลอื่นตอนนี้จึงไม่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มแต่จากพฤติการต่างๆของผู้ต้องหาทั้งการใช้รถประเด็นรถเนี่ยวันนี้มีหลักฐานเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับรวมไปถึงการโอนเงินตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะมีผู้สนับสนุนหรือไม่ครับ
ครับสำหรับการประชุมในวันนี้นะครับพี่ครับก็เป็นเรื่องของการที่เรามา นำข้อมูลนะครับของแต่ละท้องที่ที่มีการเกิดเหตุนะครับนำข้อมูลมาเพื่อมาแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็นำไปใช้ในการสืบสวนสอบสวนนะครับเพราะเนื่องจากว่าการกระทำของผู้ต้องหานะครับมีการกระทำในลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ในหลายท้องที่ครับ สำหรับในการในเรื่องของตัวผู้เสียชีวิตนะครับก็ยังคงเป็นตัวเลขก็คือสิบสามรายนะครับส่วนผู้ที่รอดชีวิตก็เป็นหนึ่งรายก็ตามที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วนะครับ สำหรับประเด็นอื่นก็คง อยู่ในระหว่างที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับส่วนเรื่องของการออกหมายจับนะครับสำหรับในวันนี้ ก็คงไม่มีนะครับที่มีออกไปครั้งสุดท้ายก็คงเป็นที่สภ.เมืองนะครับเคสของสารวัตรปูนะครับ
พลตำรวจตรีอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามอธิบายถึงแนวทางการสอบสวนนะคะบอกว่าคดีหลักๆก็คือคดีก้อยนี่เป็นคดีหลักเลยคดีที่สองคือคดีสารวัตรปูสองคดีนี้มีผลตรวจยืนยันชัดเจนว่าผู้เสียชีวิตเกี่ยวข้องกับแอมและพบสารไซยาไนด์ในร่างกายผู้เสียชีวิตส่วนคดีที่สามคือคดีของผู้รอดชีวิตก็คือนางสาวปลาคนที่มาให้ข้อมูลตำรวจบอกว่าปลาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะและล่าสุดปลาได้เข้าแจ้งความเอาผิดแอมฐานพยายามฆ่าแล้วค่ะ